สวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้วนะคะ กับช่องคมพันธุ์ตุลากัน เช้าๆมาดูน้องแมวกินหญ้าค่ะ จะมีน้องหมีทอง น้อง เสือทอง น้องทองดำค่ะ พี่ทองดำค่ะ กินหญ้า นี่ค่ะ น่ารักมากเลยลูก ตอนเช้าๆนะคะ พาน้องแมวมาวิ่งเล่นค่ะ อร่อยไหมครับ อร่อยไหมครับ น้อง พี่ทองสี่พันนะคะ ทองสี่พันกินหญ้า นั่นก็จะเป็นเจ้าหมีทองค่ะ หมีทองหมีทอง ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว ไปดูไปดู ไปดูว่า เสือทอง นี่ค่ะพี่น้อง เสือทอง อันนี้ก็ทองสี่พันค่ะ อย่าเล่นดินนะลูกสกปรกนะครับ สกปรกนะครับเนี่ย ขอบคุณ FC ทุกท่านเลยนะคะ ที่เข้ามาเยี่ยมชม มาให้กำลังใจช่องคมพันตุลากันนะคะ ตอนเช้าๆก็มาดูน้องแมวค่ะ นี่ค่ะ น้องแมววิ่งเล่นกินหญ้าตามอัธยาศัยเลย วิ่งเล่นกินหญ้าตามอัธยาศัยเลยครับนี่ค่ะ น่ารักน่าเอ็นดูมากเลยค่ะ ตอนเช้าๆนะคะพาน้องแมวมาวิ่งเล่นค่ะ ขอบคุณ FC มากๆเลยนะคะ ที่เข้ามาเยี่ยมชมมาให้กำลังใจ ช่องคมพันตุลากันค่ะ ขอบคุณหลายๆเลยนะคะ นี่ค่ะ น่ารักน่าเอ็นดูมากเลยค่ะ จะไปไหนแล้วลูกฝนมันฝนจะตกอีกมั้งวันนี้ มันฝนจะตกเลยอากาศเย็นๆ มันฝนจะตกเลย มันฝนจะตกเลยครับ จะไปไกลนะลูกนั่นน่ะเห็นนกไหมเห็นนกไหม นั่นน่ะนั่นนกเห็นนกไหมครับนั่นน่ะ เห็นนกเอี้ยงไหมครับ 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 นกเอี้ยงมาแล้วโอ้อากาศเย็นค่ะพี่น้อง อากาศเย็นสดชื่นมากเลยค่ะนี่ค่ะ ในบริเวณโรงเรียนบ้านหนองแว่นเช้าๆอากาศเย็นสบายมากเลยค่ะ อากาศเย็นสบาย ดู แมวก็จะงงงงงกับอากาศเหรอคะ เฮ้ย นกอะไรเนี่ย นกเอี้ยง ว่าย ดูนกเอี้ยงพี่น้อง นกเอี้ยง นกเอี้ยงมาใกล้มากเลยค่ะ แมวก็จ้องดู จะจับนกเหรอลูก หนูจะจับนกให้ได้เลยเหรอ นั่นไปแล้ว นกเอี้ยงไปแล้ว นกเอี้ยงบินไปแล้ว นกเอี้ยงบินไปแล้ว ไหนดูสิ นี่ค่ะ น้องเสือ น้องหมีทองค่ะพี่น้องเบิ้งค่ะ โอ้ยสวยมากเลยค่ะ อยู่ในป่าหญ้าเนี่ยค่ะ หมีทองสวยมากเลยค่ะพวก หมีทองกับน้องกวางทองค่ะ ดูค่ะ กำลังกินหญ้าน่ารักมากเลยลูกแม่ดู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  น่ารักน่าเอ็นดูมากเลยค่ะ ดู ได้ยินเสียงรถวิ่งหนีเลย กลัวมากเลยกลัวเสียงรถ นี่ค่ะ น้องกวางกำลังกินหญ้าค่ะพี่น้อง ขอบคุณ FC ทุกท่านเลยนะคะ ที่เข้ามาเยี่ยมชมมาให้กำลังใจ ช่องครูพันธุลากันค่ะ ขอบคุณหลายๆเลยนะคะ นี่ค่ะ น้องกวางกำลังกินหญ้าค่ะ น่ารักในเอ็นดูมากเลยค่ะ สวยงามเลยค่ะ กินหญ้าตอนเช้าๆ น้องก็จะเป็นเจ้าเสือทองค่ะ เสือทองก็ แอบดูจิ้งจก ส่วนน้องหมีวิ่งเข้าบ้านไปแล้วค่ะ กลัว น้องหมีน่าจะกลัวค่ะ วิ่งเข้าบ้านไปแล้วค่ะ ไปแล้ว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 ค่ะ วิ่งเข้าบ้านไปแล้ว วิ่งเข้าบ้านไปแล้ว ป่ะเข้าบ้านกันดีกว่าลูกป่ะ ป่ะเข้าบ้านเราดีกว่าป่ะ ป่ะ เข้าบ้านเราดีกว่าป่ะลูกป่ะ เข้าบ้านเราดีกว่าเข้าบ้านเราดีกว่า ไปเร็ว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 ป่ะ ไปแล้ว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  ยังไม่ยอมเข้าบ้านอ่ะ อยากเล่นอยู่แล้วลูก กลัวนก แอบอยู่ข้างเสาค่ะ กลัวนก กลัวนก ทำอะไรกันลูกทำอะไรกัน ทำอะไรกันเนี่ยสองตัวเนี่ย ทำอะไรกันครับ น้องหมี หมีทองทำอะไรครับ นี่ค่ะ แอบดูนก แอบดูนกกล้ากลัวกลัวนั่นนะคะ แอบดูนกกล้ากล้ากลัวกลัว กินผักบุ้งเหรอลูก น่ารักมากเลยค่ะ กินผักบุ้ง กินผักบุ้ง ดูพฤติกรรมของน้องแมวค่ะ น่ารักจังเลย ไปไหนอะลูกไปไหนอะแฉะนะแฉะนะ แฉะนะครับ แฉะนะครับ ไปไหนครับ ไปแล้ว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  อันนี้ก็จะน้องหมีทองค่ะ น้องหมีทองหากินหญ้า เอาแล้ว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  ระวังนะระวังนะแฉะนะ ไปแล้วค่ะไปแล้ว วายตก ตกท่อ พบกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ